ครับตอนนี้เราก็มาอยู่บ้านมะระของดีบ้านมะระครับ อันนี้เขาเรียกต้น ต้นอะไร <laughs> ลืม
ต้นประดูใหญ่
ต้นประดูใหญ่ อ่าเป็นไม้เป็นไม้ที่
เป็นไม้พันปีประดูพันปี
เจ้า เอ่อเจ้าของบ้านไปซื้อ เข้ามาอีกเห็นมันตอสวยเลยซื้อไว้ ก็เพลินมันมีต้นตะโกขึ้นบนยอดยอดอะไรยอด ยอดไม้ เลยทำให้มันดูลักษณะเหมือน เหมือนมีเอ่อ คล้ายๆมันแตกยอดข้างบน แต่ความจริงไม้ตายแล้วนะครับเนี่ยอยู่เอ่อหลายหลายเป็นร้อยปีเนาะ นะ
หลายร้อยปี
หลายร้อยปีครับ ก็สวยงามครับ ใครมาใครมาถ่ายรูป แล้วก็มีไม้หลาย ๆ อย่าง เอ่อมะค่าโมงก็เหมือน
อันนี้อันนี้ไม่ใช่
ปะ ปะยอม
ไม่ไม่ใช่ อันนี้แคนา
เอาละโอ้ลืมอ่ะแกนาแล้วก็มีไม้
อันนี้อันนี้ประดูกอดเขาเรียกประดูกอด
ประดูกอดพักอะไร อันนี้ก็ต้นเออนี่ต้นหายากครับนี่ต้นอะไรเนาะ
นางกวัก
เจ้าของบ้านบอกเมื่อกี้
นางกวัก
นางกวักโอเคครับ ครับ เดี๋ยวว่างๆถ้าเกิดเอ่อเจ้าของบอกทารีสอร์ทได้บักได้ผลเราจะพามาดูครับ เต็มที่วันนี้ให้มาดูต้นไม้ เอ่อ ต้นเงินต้นทอง <laughs> ต้นลำต้นรวยนะครับ เดี๋ยวว่างๆครับวันนี้ครับ วันนี้วันที่ แปด มกราคม สองพันหกสิบสี่ ครับณบ้านมะระ บ้านมะระนะครับไม่ใช่สระพวนนะบ้านมะระตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูงโคราชนั่นเองครับเดี๋ยวว่างๆจะพามาดูความก้าวหน้านะครับครับ